สรุปแล้วมันคือต้นอะไรก็ไม่รู้ว่ะพี่น้อง นี่ นี่ ฉันไปหาดูแต่ฉันดูไม่ชัดน่ะ นี่ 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 นี่มันจะเป็นต้นแบบนี้นะ ก็มีดอกทีเนี้ย มันแม่นคะน้าหรืออีหยังอยู่บ่ คะน้าป่า คะน้าฝรั่งอยู่บ่ หรือต้นอะไรเนาะ ใครรู้บอกฉันหน่อยนะ สวย สวยเป็นกอกอนี่เห็นไหม นี่ฉันหาดูเลยแต่ฉันไม่เจอนะ มันคืออะไรนะ ฉันไม่เจอใครที่จะมาถ่ายแบบชัดๆแบบนี้นะ ที่เมียฝรั่งเขาไปเก็บ แต่ฉันไม่เห็นที่มันจะชัดเจน ฉันก็เลยดูไม่ออกนะ นี่ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะ น่ากิน น่ากิน ใบเรียบๆพี่น้อง นี่เห็นไหม ด้านหลังไม่มีขนนะ เออ ต้นสวย ต้นสวยใบเรียบ ใครรู้บอกฉันหน่อยนะ เยอะมากเลยบ้านฉันนี่ เออ นี่กอหนึ่งกอใหญ่ๆเลยนี่เห็นไหม มันคือผักอะไรนี่ ฉันว่ามันกินได้นะ มันสวยมากเลยดูสิ นี่ เออ งามมากเลย เป็นกอๆเลยนี่ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงเด้อจ้า นี่มันคืออีหยังกันแน่นี่ นี่กอใหญ่มากเลย เหลี่ยมหยาบๆอยู่พี่น้อง เหลี่ยมยุบๆเลยนี่เห็นบ่ นี่ต้นอีหยังเดี๋ยวเขาใส่เบิ่ง นี่ นี่ดอกมันนี่ ดอกสีม่วงๆนี่ สีน้ำเงิน นึกว่าใบมันคล้ายๆใบผักพายนะพี่น้อง คล้ายๆใบกันจองนะแม่ นี่ก็เป็นป่าต้นหอม ข่อยเอาจนว่าเบิดแล้วเห็นบ่ ยังไม่หมดหรอก แต่ว่ามันก็กระจายเต็มเลยนี่เห็นไหม เราต้องเขี่ยดูนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหม ต้นหอมป่า เยอะนี่ นี่ต้นหอมป่าเยอะเลยเห็นไหม นั่นน่ะ นั่น โน่น เยอะพี่น้อง ยังเหลือเยอะอยู่ แต่ว่าฉันไม่ได้เอาวันนี้ ฉันมาเก็บทุกวันนั่นแหละ แต่วันนี้ฉันไม่เอา คือว่าฉันเอาอาหารมาให้นกไง ฉันเอาพวกข้าวโพดที่ทุบๆแล้วที่ไปซื้อในร้านอาหารน่ะ อาหารสัตว์อะนะ ฉันมาหว่านให้เขา แล้วก็ขนมปังเงี้ย ก็เลยเข้ามาถ่ายคลิปด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูนั่นนะ นี่ ตรงรอยที่ฉันหว่านไอ้ขนมปังไว้น่ะ ขนมปังเต็มพื้นเลย นี่ต้นอีกต้นชนิดหนึ่งนะ ฉันจะถามว่า มันจะลักษณะเยอะมาก ลักษณะคล้ายๆไอ้ต้นไอ้ผักตั้งโอนะ และทีนี้มันขึ้นเต็มเลยเต็มป่าเลย ถ้ามันกินได้นี่ฉันจะดีใจมากเลย ถ้าคนรู้จักก็บอกฉันหน่อยเด้อ ฉันไม่รู้จักนะ เออ ฉันหาแล้ว ฉันไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ผักอะไรนะ ซี่ล้อมซี่เริ่มอยู่บอกว่า หรือยังไง ฉันไม่แน่ใจ ฉันดูไม่ออกอะ แต่ลักษณะเขาเหมือนไอ้ผักตั้งโอนะพี่น้อง ไอ้เผื่อใครจะรู้จักค่ะเนาะ นี่เต็มเลย เห็นไหม เต็มพื้นเลยนี่ แต่ฉันเป็นความรู้สึกว่าเหมือนฉันเคยเห็นผ่านตาอยู่หรอก ไอ้พวกไอ้มาดามทั้งหลายไปหานะฉันก็อยากจะรู้ว่าเผื่อมีใครรู้เขาจะได้บอกฉันมั่งนะ ฉันจะได้กินกับเขามั่งอะนะ แต่ทำไมมันไม่มีกลิ่นฮะฉันก็บอกไม่ถูกอะเดี๋ยว มันไม่มีกลิ่นอะคือซื่อๆอยู่หนอ หรือจังไหนจมูกบ่ดีบ่หรือจังไหน นี่พี่น้องนี่ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นี่ เหมือนผักต้องโอตั้งโออหย่างเพิ่นนะเห็นไหมเหมือนขึ้นช่ายนะ นี่ เห็นไหม นี่มันจะเป็นลักษณะนี้ สวยเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะโอ้ยงามหลายพุ่นน่ะ มันจะผักอีหยังเนาะเจ้า คือผักอีหยังเนาะ มีสองชนิดที่จะถามเพื่อนนี่แหละ ไม่ใช่สองหรอกสามสี่ชนิดนั่นแหละ นี่อีกอันนึงอันนี้น่าจะกินบ่ดอกมันขิวแต่ว่าอันนี้น่ะฉันว่ามันน่ากินได้นะถ้าคุ้นๆอยู่ว่าเห็นใครไปหาไม่รู้ นี่มันเป็นสีล้อมสีเลิมหรือเปล่านี่ นี่เห็นไหม เหมือนตั้งโอเลยนั่นแหละ เยอะมากเลยนะจะบอกให้เต็มเลยมองไปทางโน้นสิเขียวเขียวเขียวตรงนั้นใช่หมดเลยนะ นี่เห็นไหม นี่ต้นนี้ชัดหน่อยนะมันใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึงนะอันนี้อ่ะ นี่ เอ้ายังล่ะ เสียงยังล่ะ คือแง่พอนะบอกให้เขาตกใจเถอะ นี่ไหมนี่ เห็นไหม โอ้ย มันคือต้นอีหยังนี่ เหมือนต้นตั้งโอเนาะพี่น้องนะใบเขาดูสิ ไปจะใส่อัน ก๋วยเตี๋ยวแซ่บเถอะ แต่มันไม่มีกลิ่นวะ เดินไปดูเห็ดฉันก็ ไอ้นั่นนะ มันยังบ่บานมันหนาวพี่น้องมันก็หนาวอีกแล้วบ่ หนาวแฮงว่าวันพุธหน้าแฮงว่าหิมะสิตกอีกว่าสัตว์โอ้ยดูพยากรณ์นะฉันไม่ได้พูดเองฉันดูตามพยากรณ์มันก็เวอร์เนาะพี่น้องเนาะ <sighs> ฉันก็นายเห็นไหม ผักกำลังขึ้นสวยๆก็มา หิมะอีหยังอีกนะเห็นบ่ล่ะ นี่โอ้ยอยากกินได้เด้ขอยอยากกินเจ้าดิ เจ้าคืออีหยังนอ ข่อยแห้งมักนักซิมอยู่ ซิมไปทั่วได้อเมื่อวานน่ะเอ้ยซิมแล้วก็ทมน้ำลายเบิด <laughs> พุ่นน่ะขี้กวางอากลากเลยโอ้ เดี๋ยวสิตั้งชื่อให้ว่าต้นขี้กวางอยู่ ขี้กวางมันเยอะปัดจัดเลย อีหยังคือเขียวอุลืออยู่เถอะเนาะพูน ถ่ายสวนมันต้องขาวๆนู่นอีหยังเนาะทางไม่เคยได้ไป ไปไม่สุดสักทีดอกพี่น้อง ข่อยเป็นระแวงหั่นนะระแวง เพื่อนบ้านย่านเขายิงธนูนะฝรั่งเขาจะมีแบบเครื่องล่าสัตว์หลายอย่างเนาะบางทีเขาจะยิงธนูอย่างนี้เพื่อมา จุบเฮาว่าสิจังใดละถึงจะเป็นที่เราแต่ว่า ไอ้ความยาวเนาะเราบ่ฮู้เด้เนาะเพื่อเขาเห็นว่าอี จังว่าข่อยฉันต้องพยายามคุยเสียงดัง ให้มันรู้ว่าฉันเนี่ยคนนะอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวก็ไม่ใช่ขาวไงตัวก็ดำ <laughs> เขาจะได้ไม่มองผิดว่าอีนี่เป็นคนหรือสัตว์นะใช่ไหมล่ะ เรื่องเป็นงั้น วันวันนี้ก็ต้องออกบ้านมาหาคุยกับธรรมชาตินะ มาล่ะออกมาเดินดูผักดูอะไรก็ว่าไป แต่ฉันต้องเดินออกมาอ้าวอีหยังนั่น โอ้ตกใจเบิดพ่อเฒ่าค่อยเสียบ สงสัยพ่อใหญ่สิมาวะ ข้อยเห็นเสียงไฟมามาเพิ่นนั่นยิงเลเซอร์มาหาข่อยป๊าดพี่น้องอีหยังเลเซอร์คือสิไกลแต่โอ้มันก็มันไอ้ กระทบกระจกเพิ่นยืนอยู่ตรงกระจก ไอ้ กระจกบ้านแล้วแกก็ส่องไอ้เลเซอร์มาแล้วมันสีเขียวไงฉันก็เลยมองเห็นแกจะมีทั้งสีเขียวสีแดงเสียงอีหยังฮ้องวะเอ๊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 ะอยู่หั่นน่ะ เสียงสัตว์หรือเสียงนกวะ เสียงอะไรจ๊ะ นั่น ต้องการความช่วยเหลือไหม ไม่น่าละเสียงไอ้จอดมันร้องมันต้องพ่อมันมาเนี่ยเลย มาไวๆว่าช่วงนี้พ่อใหญ่เนี่ย ทำงานทำการแล้วไง หรือจะมาบอกว่า ฉันถูกหวยเหรอหรือไง <laughs> ฉันถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมจ๊ะ ถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมจ๊ะ ขอไป <laughs> แกก็เสียนะพ่อใหญ่แกยิงเลเซอร์มาใส่ฉัน <laughs> เลเซอร์แล้วมันเห็นไกลนะเพราะว่า แกยืนกระจกไงฉันมองไปฉันก็เห็นกระจกบานใหญ่มันจะเป็นห้องโชว์รูมนะห้องโชว์อะไรเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ห้องกระจกฉันอะนะและแกก็ยิงผ่านกระจกมาแล้วมองเห็น แสงสีเขียวประกายมาแต่ไกลเลย แกกระป่วงได้พี่น้องพ่อใหญ่นี่ก็เลย แกเก็บหมาเข้าบ้านแล้วสงสัยต้องใช่ แกแน่นอน เก็บหมาเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวจะแวบดูอันนี้สักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะให้แวบดูเห็ดฉันนะ นี่มันยังไม่โผล่พี่น้อง มันโผล่เฉยๆแต่ว่ามันมาติดหนาวน่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก แต่ว่าอากาศนี่ ยังเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะเซ็งเลยพี่น้อง นี่เห็ดทั้งนั้นเลยนี่เห็นไหม โผล่โปะเปะขึ้นมาเนี่ย ปุ่นในหูในหลืบมันมา อุตส่าห์ว่าโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้มา เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ คิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่แกงหน่อไม้ว่าซ่าน เข้าป่าไปหามาแกงหน่อไม้สักหน่อยเอาเห็ดมาแกง มันไม่บานเลยทีนี้มันหนาว